สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ตระเวนเที่ยวทั่วไทย จะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ด ที่มีชื่อร้านแปลกหู กับร้านก๋วยเตี๋ยวแอบเมีย ตั้งอยู่ที่หมู่ แปด ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีรสชาติอร่อยกลมกล่อม จนมีลูกค้าประจำติดอกติดใจ แวะเวียนมาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อและก๋วยเตี๋ยวหมู สูตรเก่าแก่กว่า สามสิบ ปี ชูเมนูเด็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อขาลาย และก๋วยเตี๋ยวสันคอหมูหมัก ชวนให้นักชิมไปลิ้มชิมรสกัน สำหรับเมนูที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแอบเมีย มีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ และก๋วยเตี๋ยวหมู มีให้เลือกทั้งแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกและน้ำใส ใช้เวลาเคี่ยวน้ำซุปกว่า สี่ ชั่วโมง จนได้รสชาติที่กลมกล่อม ซึ่งทางร้านได้คัดสรรวัตถุคุณภาพ โดยเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะใช้ส่วนขาลายของเนื้อวัว ที่เป็นเนื้อสดใหม่ทุกวัน ส่วนก๋วยเตี๋ยวหมู จะใช้เนื้อหมูส่วนสันคอ นำมาหมักตามสูตรของทางร้าน โดยจะขายเริ่มต้นที่เพียงชามละ สี่สิบ บาท นอกจากนี้ที่ร้านยังมีเมนูอาหารตามสั่งอีกด้วย โดยเมนูเด็ดอีกเมนูคือ ข้าวกระเพราเสือร้องไห้ โดยใช้วัตถุดิบส่วนเนื้อโหนกคอของวัวไทย ซึ่งจะมีไขมันแทรก และให้ความนุ่มละมุนลิ้น ซึ่งจะขายในราคาเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น โดยนายเด็ดเดี่ยวเพ็งสันเทีย ชื่อเล่นเบนอายุ สามสิบแปด ปี เจ้าของร้านเปิดเผยว่า
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูครับก๋วยเตี๋ยวหมูมีทั้งน้ำตกน้ำใสแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีทั้งน้ำตกน้ำใส ร้านเรานี่จะใช้ถ้าเป็นเนื้อนี่จะใช้ส่วนของขาลายของเนื้อครับ จะสดใหม่ทุกวัน
ครับ รับจากเจ้าประจำ
รับจากเจ้าประจำครับ
อืม
แล้วก็จะหยุดทุกวันพระ
ละ ครับ
เพราะว่าเจ้าประจำ โรงฆ่าฆ่าเนื้อเขาไม่ฆ่าทุกวันพระครับ
อืม
เราก็หยุดด้วย
ถ้าอยากจะมาร้านก๋วยเตี๋ยวแอบเมียนี่ต้องมายังไงบ้างครับ มา
ถ้ามาจาก ในเมืองนะครับ มาถึงแยกโลตัส เลี้ยวซ้ายลงมาเลยพี่ ไฟแดงโลตัสหัวทะเลเลี้ยวซ้ายลงมา
ร้านเราเปิด กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงครับ ปิดประมาณ สี่โมงเย็นครับ ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีอาหารตามสั่งครับ อาหารตามสั่งก็จะเป็น ของทางร้านแบบ signature หน่อยก็จะเป็นกะเพราเสือร้องไห้ครับ เอาส่วนของโหนกวัวครับโหนกวัวไทย มาทำเป็นเสือร้องไห้ครับ
ส่วนชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวแอบเมีย เป็นชื่อที่ครอบครัวตั้งขึ้น เพื่อดึงดูดความสนใจจากลูกค้า เมื่อได้ฟังและเมื่อเห็นชื่อร้าน ก็จะสะดุดตาทันที สำหรับท่านใดสนใจอยากมาชิมรสความอร่อย ไม่ต้องแอบภรรยามาแต่อย่างใด สามารถแวะมาชิมได้เลย โดยร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด ศูนย์นาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา หยุดทุกวันพระคือหยุดตามเขียงเนื้อ เพื่อจะได้ความสดใหม่ของวัตถุดิบ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องตระเวนเที่ยวทั่วไทย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาด สถานที่ท่องเที่ยว และที่กินอร่อยๆ ที่เราจะนำเสนอให้ได้ชมกันต่อไป สวัสดีค่ะ